สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆครับ เจอกับ YONJUNG Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่บ้านบนดอยบ้านธรรมชาตินะครับ มีเก้งมีกวางออกมาหากินกันเยอะเลยครับ ตอนเช้านี้ก็เจอเดี๋ยวออกไปถ่ายทำให้ดูว่ามีมีเก้งมีกวางมาอีกเปล่า ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับ YONJUNG Channel นะครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางของเราต่อไปนะครับว่าเราจะไปทางไหนนะครับอาจจะไปที่เฮเลนนะครับ เฮเลนเป็นเมืองเก่านะครับ ติดตามดูการเดินทางของเรานะครับ แบบธรรมชาติธรรมชาติครับ ต่อไปอาจจะเป็นในเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้ บ้านบนดอยของเราก็เช็คเอาท์วันนี้แล้วครับ อาจจะเช็ค ออกจากบ้านหลังนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ แล้วเจอกันครับ เดี๋ยวไปดูเก้งก่อน
In the lives of every creature on earth.
Morning.
Morning, how are you?
Uh, I'm good. You sleep okay?
Yeah, hot.
Hot. Me look at uh, look at uh, deer.
Yeah.
Uh. เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวกินอาหารเช้ากันนะครับ ตรงนี้ กินข้าวต้ม มีข้าวต้ม มีอาหารเช้าตรงนี้ครับ อาหาร นี่เสื้อผ้าที่เตรียม เช็คเอาท์แล้วนะครับ เก็บเสื้อผ้าเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูเก้งก่อน ดูกวาง กวางเก้ง มีหลายตัว ไม่ใช่เก้ง นี่เป็นเก้งจริงๆอ่ะ ไอ้พวกนี้ไม่ชิน เห็นวิ่งกันเตลิดเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงคน รองเท้าไปไหนนะ ตื่นเช้ามาว่าดูเก้งก่อน เพราะว่า หมวกก็ไม่ได้มา ฝนมันจะ แต่ก็ตกนิดหน่อยนะครับไม่มาก แต่เก้งมันไม่หนาวนะ มันมาหากินตามหมู่บ้านเลยอ่ะ คงจะรู้ว่าใครจะทิ้งอาหารไว้ให้มัน ที่เห็นอยู่นะครับ ถ้าอยู่ใกล้เดี๋ยวผมจะเอากล้องที่ซูมได้ซูม ซูมเข้ามา ซูมเยอะๆ ที่เห็นวิ่งเตลิดแถวนี้ ไหนล่ะ โอ้โหนี่ ชันมากอ่ะมันยังวิ่งได้อ่ะคนเรานี่ไม่ลื่นลงนู่นเลย หายไปไหนมาล่ะ ไม่เจอละ วิ่งเตลิดลงข้างล่างไปละ อันนี้ตัวเล็กตัว ตัวพอประมาณอ่ะ นี่แหละครับ วันนี้เราเป็นวันสุดท้ายแล้วครับที่จะ ออกจากบ้านหลังนี้นะครับโอ้โหธรรมชาติสุดๆ สุดไอ สุดออกซิเจนเยอะๆโอ้ยเก้งหายไปไหนล่ะ ทำไมมันวิ่งไปขนาดนั้น ไปไกลเลยเหรอ อ้าวไม่เจอแล้ววิ่งเข้าป่าไปแล้ว ไม่เจอไม่เจอ มาทางนี้บอกว่า วิ่งลงเหวไปเลยอ่ะมันวิ่ง ไวมาก สองตัวแล้วดีแล้ว นะครับธรรมชาติสุดๆครับก่อนไป เก้งกวางมาเยือนแล้วครับเนี่ย เห็นไหม
เนี่ยลูกมันมันมองไม่เห็น
ไหนดูลูกมันก่อนผม ที่มันวิ่งตอนเช้าป่ะ เอาตัวนี้
อ้าวกลัวเลย
มันต้องเอาโทรศัพท์แล้ววะอันนี้มันซูมไม่ได้
ให้มันเรื่อยๆแหละมันถึงจะมากินเอง
เดี๋ยวมันก็กินอย่างนี้แหละมัน มันก็ล่อมันมาอย่างนี้แหละ นี่นะครับ เพื่อนๆที่อยู่ทั้งวันอยากชมธรรมชาติที่อเมริกานะครับดู มีกวางมากิน กินข้าวด้วยครับมีลูกด้วย นี่ตัวเมียนะครับไม่มีเขา เดี๋ยวรอลูกมาอยากถ่ายรูปลูกมันนะ
อายุเขา
ครับตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวต้มกันก่อน อาหารเช้า เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับอันนี้ ภายในบ้านที่เราพักอยู่นะครับ ข้างบนเก็บของหมดยังแมว
มีไหม พระเจ้าเล่นลิ้นหนูแล้ว
โอ้โหอย่างงี้ เหมือนจะขนของมาอยู่ที่นี่เลยนะดูกระเป๋าสิ
ใช่ค่ะ
เต็มเลยอ่ะ อันนี้ขนจะขนขึ้นรถแล้วนะครับ เพราะว่าเช็คเอาท์แล้วเช็คเอาท์แล้วไปต่อนะครับ เราจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่
เออนั่นเลยไหมอ่านี่เข้าห้องน้ำ นี่ก็หนูเข้าแล้ว
โอ้ยยังมาถึงสิบเอ็ดโมงเข้าไปเลย ไปสบาย
เดี๋ยวรถมา
นี้ก็
เป็นอะไรวะ
กินข้าวจี่กันอยู่นะครับตอนเช้ากินข้าวอาหารเช้าข้าวจี่ข้าวจี่
มันเป็นฝุ่นนะลูก
อันนั้นมีกระป๋องดำอยู่นะอันน่ะใส่ ข้าวจี่
ไม่เป็นไรเอง
นานก็ จะไดผมใช่ไหม
ตอนนี้กำลังลงจากดอยนะครับ จะเข้าในเมืองกันแล้ว ติดตามการเส้นทางการเดินทางของเราต่อไปนะครับ
เออ เขาบอกว่าเอาแค่ช่วงที่แท้
ตอนนี้เราลงจากดอยมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้เจอโอ้โหบ้านพักหลังนี้สวยมากอยู่ใกล้อยู่ริมน้ำด้วย โอ้ที่ราบที่ราบ อันนี้แพงนะเนี่ย เดินมาถึงด้านล่างแล้วนะครับอ๋อนี่เป็นเป็นรถเอ่อ school school bus รถบัสนักเรียนนะครับ โอ้ทางครับเหมือนทางไปแม่ฮ่องสอนแล้วเนี่ย หลายโค้งมาก โอ้บนเขาเนี่ยแต่แถวนี้ไม่มีสัตว์ออกมา น้ำหยดลงมาเป็นน้ำแข็งตรงนี้เห็นไหม
น้ำมันเป็นน้ำแข็ง หายยังมันตรงข้างหน้านี่ได้อีก
โอ้ มันหนาวหนาวมากนั่นน่ะ
รู้แล้วทำไมลุงมาจอด ใช่จอดให้ดู
แน่แน่แน่
เป็นน้ำแข็ง
ตรงนี้ ตรงตีนเขาเนี่ยน้ำหยดลงมานี่เป็นน้ำแข็งหมดเลย
ข้างหน้า ข้างหน้า
ดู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 นะครับ
เห็นสายน้ำหยดลงมาไหมถ่ายวิดีโอเลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้เห็นไหม
โอ้โอ้
นี่
เนี่ย
ก็อย่าขับ
โอ้รากไม้นี่วะ รากไม้เป็นน้ำแข็ง อ่านี่เห็นไหมเห็นชัดๆกันเอานี่
ข้างล่างข้างล่างก็มีข้างล่างก็มี ข้างล่าง
แต่นี้เมืองหนาวนะครับ รัฐจอร์เจีย ที่เรากำลังจะไปนี่คือเมืองเก่า
มาจอด ดูข้างหน้านี้ด้วยหมวย นั่น มาจอดละ
ข้างหน้าน่าจะนักอะ
เนี่ยตรงนั้นเยอะ
ไปดูข้างหน้าอีกนะฮะ โอ้ลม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  ขับไวลมไม่ได้วะเสียง เสียงไอ้นั้นมันแรง เสียงลมพัด
อ่าถ่ายเลย
โอ้นี่นี่เห็นไหมน้อง ดูครับดูครับมันหนาวแค่ไหนดูดิ รากไม้เป็นน้ำแข็งอะ
ถ่ายไม่ได้ จะเมารถ
นี่ครับโอ้คลิปนี้ได้ภาพสวยๆครับโอ้โหนี่เป็นน้ำแข็งเยอะเลยนี่
หน่วยหนึ่งคูณคือ แม่หนึ่งคูณคืออะไรอ่ะ
นี่
ถ่ายรูปก่อนแล้วก็ถ่าย
เนี่ย
หนึ่งคูณคืออะไรอ่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นน้ำหยดออกมาจากไอ้ ผาหน้าผานะครับแต่อันนี้มันเป็นน้ำแข็งมันหนาวจัด โหข้างล่างเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะ เอาเบียร์ไปซุกหน่อยได้ไหม
หนึ่งคูณหกสี่เหรอ
นี่ นี่
กี่ร้องอ่ะกำลังส่งรูปไปให้เพื่อนหายเลย
โอ้
เนี่ย
เนี่ยก็มาถ่ายได้เนี่ยจอดแป๊บก็ได้ มาถ่ายส่งไปให้น้อง
เป็นน้ำน้ำตก ตามซอกหินอากาศ
พูดแล้ว
เอาละหนาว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 เมียวไทยไม่ได้จะอ้วก
หน่อย
อันนี้แหละครับ unseen เลยเนี่ย unseen โอ้โหนี่ผม ไม่ได้ถ่ายรูปแล้วครับถ่ายแต่วิดีโออย่างเดียวก่อน
ถ่ายฟังนี่หน่อยฟัง
นี่ ดูครับพี่น้องดูน้ำแข็งตามหน้าผานะครับ สวยงามมากโอ้อันนี้มันย้อยลงมาสวยมากเลยอ่ะ
ที่ลงมา
เหมือนอยู่นิวยอร์กเลย
โอ้โห
ที่จอดข้างหน้าโอเคโอเคเดี๋ยวเราจอดนะ
อันนี้ครับ จอดมาถ่ายรูปได้นะ นี่
ครั้งแรกในชีวิตขอกราบได้ไหม้
โอ
ขอไหว้ได้ไหมเพิ่งเห็นครั้งแรก
โอ้โห
จริงใช่ไหม
จะไหว้เลยอ่ะเพิ่งเห็นครั้งแรก
โอ้โห
แม่ดู
โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้ต้องถ่ายรูปแล้วพี่น้องนี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ภูเขาน้ำแข็งแล้วเนี่ย
สวยมาก
โอ้โหเนี่ยมีแขกเข้ามาเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวเราลงไปถ่ายข้างล่างดีกว่า
เอ้ย
โอ้ นี่แหละครับเดี๋ยวอ่าตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ลงไปถ่ายรูปกันนะครับนี่เห็นไหม
ได้
อ่า
ดู
รถเรา นี่เป็นภูเขานะครับ ภูเขาน้ำแข็งแล้วครับตรงนี้ นี่ สวยงามมาก โอเคครับเนี่ย นั้นสวยมาก เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปใกล้ๆกันนะครับ รถยังไม่มาโหดูน้ำแข็งดูเนี่ยมันตกจากภูเขามาด้วย นี่เป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะ เห็นไหม
โอ้โรสมาเร็วๆเนี่ย มาทานเนี่ย
เอาครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปกันนะครับ นี่ดูใกล้ๆเลยเนี่ยจับได้จับได้
รสมา
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆนะผมจะจับให้ดูนะครับ ภูเขาน้ำแข็งนี่ นี่ละรูปได้ครับน้ำแข็งจริงๆนะ
ระวังพี่ยอนเดี๋ยวมัน
นี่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  เออ มันติดแน่นแล้วมันลงไม่ได้ แต่เขายืนนี่ยังบ่หนาวอ่ะเนาะ คิดว่าน้ำน้ำมันหยดจากเขามานะครับแต่มันหนาวกลางคืนมันหนาวมันก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งครับ
หมวยโทรศัพท์แม่ถ่ายรูปให้แม่แล้วใช่ไหม
ก็ของหมวยถ่ายเดี๋ยวหมวยส่งให้ก็ได้
อุ้ยแต่ว่าแม่น่าจะต้องใส่
ตรงนี้มันไม่หนาวอ่ะ
ไปเลยไป
นี่ครับ ก็เป็นอันซีนของ ทางข้ามไปรัฐเอไปรัฐอ่ะไปเมืองไง เฮเลนนะครับโอ้ตกมาแล้วครับเห็นไหมเห็นไหม ตกแล้วครับตกแล้วครับมันจะหักตกมา ถ้าแสงแดดออกมาเยอะๆมันก็จะ ร่วงลงมานะครับพี่น้อง นี่ครับนี่ ดูอีกรอบนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ถ้าหนาวกว่านี้มันก็จะปกคลุมตรงนั้นตรงนี้เป็นผาเนี่ยมันจะเป็นน้ำแข็งหมดเลย ครับ โอเคครับเนี่ย ตรงนี้มีป้ายบอกให้มีหมีด้วยเหรอ มีหมีมีไอสัตว์ป่าด้วยหมาจิ้งจอก ตรงผืนป่านี่
Like
ฮะ this one
What, bear?
อ่า yeah
Here?
Yeah.
Yeah. Me, Pookie,
Bear.
last vacation,
อ่า
we see in the mountains.
โอ้ Last year you come? Last year?
No, last month.
Uh, last month you uh,
We went to Ho- Dollywood
uh, uh,
up in Tennessee.
you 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 see?
Yes, see bear and I think baby. We saw bear and baby,
Oh.
bear and cub
In the wood.
in the woods. We're driving in the woods and it's like, <gasps> bear.
หมีเยอะ แกเจอเจอหมีนะครับ จะขับรถมาเจอหมี เอาแล้วครับ ก็อันซีน ไปแถวนี้ก่อนนะครับ โอ้โห ขับผ่านยังไม่ยังไม่ถึงไอ้นั่นนะครับ ยังไม่ถึงไอ้เมืองเฮเลนนะครับ ผ่านภูเขานี่เป็นน้ำแข็งเลยครับ ตรงนี้สวยกว่า เดี๋ยวถ่ายรูปอีกนิดนะ ครับพี่น้องครับวันนี้ก็ อันซีนนะครับ ตรงนี้มันเป็น
โอ้สวยมาก
ภูเขาน้ำแข็งนะครับ มีแขกมีอะไรเขานักท่องเที่ยวเข้ามา
เขาไม่เขาไม่ให้ถ่ายหรือเปล่าเขาถอยเลย
แวะดูกันนะครับ ตรงนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่เกี่ยวเขา นี่นะครับเป็น เป็นภูเขาตรงนี้นะครับ เป็นน้ำแข็งมากๆเลยครับ
No now. ไปไป เสร็จแล้วแหละพอแล้วแหละไปไปเถอะ
ไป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 เสร็จแล้ว ถ่ายกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะกลับขึ้นรถแล้วครับ ตรงนี้ก็ ไม่หนาวเท่าไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ ตรงเป็นน้ำแข็งตรงเนี้ย นี่เจอสาวสวยอุ้มหมาไปด้วย
หมายถึงว่าสาวสวยนี่
<laughs> สาวสวยอุ้มหมานุ่น <laughs> ตัวเองอุ้มหมาเปล่านะจุงเด็ก
อุ้มเด็กอุ้มหมานี่ไง อุ้มไม่หมา
เออโอเค
ไปแล้วนะขึ้นรถ เดินทางต่อ
น้ำเลย น่าเป็นของชาวบ้านหรือเปล่า นี่รถ นี่นะครับ เราก็ลงจากภูเขาน้ำแข็งมาแล้วนะครับ คนนี้ดมยาไปก่อน ไม่ดูอะไรเลย <laughs> เมารถ
ถึงแล้วเนี่ย
ลูกสาวเมารถเสร็จแล้ว
ถอนหายใจลมตีค่ะ
เข้าเลย เข้าหน้าเลย
แสบตา
ครับนี่ อันนี้เราก็ลงจากภูเขาน้ำแข็งมาแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ อำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะครับ ติดตามการเดินทางของเรา
เหมือนไทยเลยอ่ะ
ต่อไปนะครับว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ
มันเป็นเมืองเก่าจริงด้วยเขาไม่ได้สร้างขึ้นมา
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับ YONJUNG Channel นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย